ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับ ในวันนี้เนี่ย skin crossover มังงะก็ได้กลับมาให้สุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ว่ามี skin ใหม่เพิ่มเข้ามานะ นั่นก็คือ skin ของซุนเซ็กนั่นเอง นี่ก็จะมาแบบสุ่มนั่นเองนะครับคุณผู้ชมมาสุ่ม สาม ตัวเลยนะ ก็เป็นอ่าของซุนเซ็กแล้วก็ไต้เกี้ยว แล้วก็ลูแบร์นะคุณผู้ชมโอเคเรามาดูแอนิเมชันเปิดตัวกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงของซุนเซ็กก่อนเลย นี่เป็นไงครับผมคุณผู้ชมนี่ขี่สเก็ตบอร์ดมาอุ้ย ยังเฟี้ยวเลยครับผมมีรูแบนด้วยนะคุณผู้ชม ว้าว อยากได้นะเนี่ย แต่โทเค็นผมมีแค่ห้าร้อยเองทุกคน นี่โอ้โห โคตรเท่อะ ใครที่มีโทเค็นก็มาสุ่มกันได้นะคุณผู้ชม ผมคิดว่าน่าจะไม่เกินประมาณ สามพันหรอก มันไม่น่าแพงหรอกครับคุณผู้ชม โอเคมาดูของใต้เกี้ยวต่อ นี่ ดูเหมือนว่า อาร์ วี น่าจะเปิดขายใช่ไหม แต่ว่าเซิร์ฟ global ฮะ สุ่มครับคุณผู้ชม สุ่มตั้งแต่เป็นเซิร์ฟบราซิลแล้วนะ นี่โอ้โห น่ารักมาก มีเสียงพากย์เป็นญี่ปุ่นด้วยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห นี่เป็นไงฮะคุณผู้ชม ใครที่มีโทเค็นก็สุ่มได้นะ อันนี้คือมันถูกกว่าของซุนเซ็กอีกนะทุกคนใช้โทเค็นประมาณ สองร้อยเก้าสิบแปด โทเค็นนั่นเองนะครับ โอเคมาดูของลูแบนกันต่อเลย นี่ของลูแบนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม อาร์ วี ไม่มีนะ skin นี้เป็น skin ของต้นฉบับยอนนั่นเองนะ นี่เป็นไงฮะ อุ้ย น่ารักนะนี่ อือหือใครที่มีโทเค็นก็มาสุ่มกันได้นะครับคุณผู้ชม น่าจะไม่เกินประมาณ สองพัน แหละ สองพัน นิดๆ นี่เป็นไงฮะ น่ารักเนาะ มีเสียงภาคญี่ปุ่นด้วย มา เดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มให้ดูกันแล้วกันนะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะ ว่าจะได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมมีโทเค็นฟรี ห้า โทเค็น ไปเลยครับ สุ่มไปเลย มาเลยหรือเปล่า เฮ้ย ยังไง อุ๊ย ได้นี้มา โอเค ก็กิจกรรมเนี่ยก็จะคล้ายๆกับบีชแล้วก็ อ่า ของโคนันเลยนะครับคุณผู้ชม ไป สุ่มโทเค็นฟรีไปครับคุณผู้ชม ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะ อือหือ อุ้ย ได้อันนี้มาอีก โอเค ถ้าเราได้อันเนี้ยครบสี่อันมันก็จะสุ่มมานะครับคุณผู้ชม สุ่มเป็น skin มานะ ถ้าเป็น skin ที่มีแล้วก็จะได้เป็นโทเค็นแทน อุ้ยนี่ได้โทเค็นอันนี้มาสามอัน โอ้โห ให้แต่เยอะเลย ไปฮะ อีกหนึ่งโทเค็น มาเลย โอ้โห เอ้ย ได้อันนี้มาอีกแล้ว อุ้ย ทำไมดวงดีจัง โอเค เหลืออีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม เอ้ย เหลืออีกอันหนึ่ง โอ้โห ไม่ได้ โอเคมาตอนนี้ มันให้สุ่มแบบหนึ่งโทเค็นนะคุณผู้ชม สุ่มครั้งแรกนะ แบบหนึ่งครั้งอ่ะ โอเคไปเลย มาเลยหรือเปล่า มาเลยไหมไม่มาครับคุณผู้ชม มาเดี๋ยวผมกดยี่สิบห้าโทเค็นนะ มาเลยเปล่า มาเลยดี อือหือไม่ได้เอาดอกไม้มาทำไม โอเคผมกดแบบสิบครั้งไปเลยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม อันนี้ผมคิดว่ายังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วล่ะผมแบบสุ่มให้คุณผู้ชมดูแค่นั้นเอง มาเลยเปล่านี่ครับผมสีม่วงได้อะไรมั่งโอเคได้มาได้มาแล้วครับผม ครบสี่อันแล้วได้อะไร โอ้โห skin นี้ของโซเอี่ยมผมมีแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเคได้นี้มาอีก ยังไงโอ้โหขาดอีกขาดอีกหนึ่งอันนะครับคุณผู้ชม โอเคตอนนี้ผมก็มีอยู่สี่สิบห้าโทเค็นโอ้โหขาดอีกเยอะเลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองกดสุ่มให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันนะ ไปอีกห้าสิบโทเค็นมาเลยอะเป่า อุ้ยมาเลยอุ้ยมาครับผม จะออกเป็นอะไรนะ ออกเป็นอะไรโอ้โห skin นี้มีแล้วครับ โอเคเราก็จะได้มาเป็นโทเค็นอันนี้นะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะสุ่มวันละยี่สิบห้าโทเค็นนะครับคุณผู้ชมถ้าเห็นผมรีวิว skin นี้ก็แปลว่าผมได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skin ของแต่ละ skin กันเลยดีกว่านะครับโอเคเรามาเริ่มกันที่ skin ของซุนเซ็กกันเลยกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนี่อันนี้ก็จะเป็นตอนเดินปกตินะนี่เป็นไงมีขี่สเก็ตบอร์ดด้วยโอ้ย อย่างเฟี้ยวเลยนะครับเนี่ยโอเคเรามาดูตอนตีปกติกันนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่โอ้โหเอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเรามาดูเอฟเฟกต์ skill หนึ่งกันก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่เป็นการขี่สเก็ตบอร์ดนะครับแล้วก็จะมีแบบว่ามันเรียกว่าตัวอะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะก็จะมีโผล่มาด้วยนี่เป็นไงโคตรเท่ นี่มันจะเป็นแบบว่าหนังสือเปิดออกมาแล้วก็มีตัวอะไรโผล่มาก็ไม่รู้นะนี่เป็นไงยังสวยโอเคเรามาดูเอฟเฟกต์ skill สองกันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่เป็นการฟาดนะครับผม นี่แล้วดูเหมือนว่าจะเป็นแบบรอยข่วนด้วยนะโคตรเท่อะที่พื้นอะเป็นไง ยังสวย โอเคครับเรามาดูเอฟเฟกต์ ulti กันก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ ขี่ตัวอะไรก็ไม่รู้ขี่แยะโคตรเท่เลยแล้วก็จะมีแบบว่าแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระดาษออกมาข้างหลังใช่ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนี่ ให้สังเกตดีๆนะก็จะมีแบบว่าแบบกระดาษปลิวแบบเป็นหน้ามังงะปลิวนะทุกคน ยังสวยเลยนะโอเคมาดูตอนชนกันอีกรอบนึงนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยก็จะมีมือใหญ่ๆสองมือโผล่มา อย่างสวยนี่จะมีหน้าโผล่มาด้วยนะทุกคนเวลาเรากดใช้ ulti นะ นี่เป็นไงมีมือมาโคตรสวยเลยโอเคเรามาดูตอน warp กันนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่โอ้โหมีใต้เกี้ยวโผล่มาด้วยโอ้ย ก็หล่อ skin นี้ใครที่อยากได้ก็มาสุ่มกันได้นะครับคุณผู้ชมประมาณ สามพัน โทเค็นได้นะแต่ผมแนะนำนะครับสำหรับใครสายประหยัดเนี่ยผมแนะนำให้สุ่มวันละยี่สิบห้าโทเค็นนะครับแล้วก็เอาไปทุ่มมาสุดท้ายทีเดียวเลยมันจะถูกลงมากๆเลยนะ ต่อมาก็เป็น skin ของไต้เกี้ยวนั่นเองนะครับโอเคเรามาดูตอนเดินปกติกันว่าจะมีอะไรไหมนี่มีไหมเอ่ยนี่ก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร อ่าเครื่องบินกระดาษนะคุณผู้ชม นี่ก็มีประมาณนี้เลยโอเคเรามาดูตอนตีปกติกันนะครับว่าจะเป็นยังไงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่เป็นการยิงนกออกไป เป็นไงสวยไหมครับคุณผู้ชม นี่โอเคเรามาดูเอฟเฟกต์ skill หนึ่งกันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่โอ้โหอย่างสวย สวยมาก นี่ และ skin นี้คือแบบถูกกว่าซุนเซ็กอีกนะครับคุณผู้ชมใช้แค่สองร้อยเก้าสิบแปดโทเค็นเองนะโอเคเรามาดูเอฟเฟกต์ skill สองกับฐานนี่กับบ่อฮะ นี่ก็จะเป็นนกบินรอบอย่างนี้เลยแล้วก็จะมีประตูด้วยนะครับคุณผู้ชมเป็นไงประตูยังสวย โอ้ย สวยมากเลยโอเคเรามาดูอีกรอบหนึ่ง โอเคเดี๋ยววางไว้สักตรงนู้น นี่แล้วเราก็ warp กลับบ้าน เป็นไงฮะคุณผู้ชมมีประตูมาประตูยังสวยเลย นี่ โอ้ย สวยมากเลยนะครับโอเคเรามาดูเอฟเฟกต์ที่สามกันเอฟเฟกต์ skill สาม นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมยังสวย ไม่มีคำอื่นนอกจากพูดนอกนอกจากคำว่าสวย <laughs> สวยมากเลยเอ้ยแล้วดูเหมือนว่าจะมีมือด้วยนะทุกคนเป็นแบบเดี๋ยวขอดูขอดูสังเกตดูนะนี่เป็นมือ มือสองมือกำลังจับกัน ยังสวยเลยนะโอเคเราเรามาดู ulti กันเรียกเพื่อนนี่โอ้โห โคตรสวยแล้วมีเพลงด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวใครที่ไม่ได้ยินเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงให้ฟังนะ โอเคเรามาฟังอีกรอบหนึ่ง เป็นไงเพลงอย่างเพราะเลยนะโอเคเรามาดูเอฟเฟกต์ warp กันนะครับว่าจะเป็นยังไงก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่เป็นกรงนกใช่ไหม นี่ใช่ใช่ใช่เป็นกรงนกนะครับคุณผู้ชม นี่แล้วก็ warp กับบ่อ ก็ skin นี้เนี่ยใช้ทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบแปดโทเค็นในการแลกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมถูกกว่าของซุนเซ็กอีกนะต่อมาก็เป็น skin ของน้องลูแบนนั่นเองนะครับคุณผู้ชม skin นี้เนี่ยผมค่อนข้างจะชอบเลยนะคือแบบน่ารักดีนะครับ skin นี้นี่เรามาดูตอนเดินปกติกันนี่ก็จะมีแบบว่าอะไรหมุนๆบนหัวนะทุกคน นี่คอปเตอร์ไม้ไผ่หรือเปล่าไม่น่าใช่โอเคเรามาดูเอฟเฟกต์ตอนตีปกติกันว่าจะเป็นยังไงก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมนี่เป็นการยิง ออกไปแบบนี้เลยยิงรัวๆนี้เอ้ยเดี๋ยวมันเหมือนเป็นหมัดหรือเปล่านะเดี๋ยวขอสังเกตดีๆก่อนนะมายิงตอนมี stack นี่เป็นไงโอ้โห น่ารักมาก skin นี้ โอเคเรามาดูเอฟเฟกต์ skill หนึ่งกันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับนี่ เป็นแบบว่าเครื่องหมายถูกแล้วก็โอเค นี่เป็นแบบว่าปั๊ม เป็นไงสวยไหม ผมคิดว่าอ่า skill หนึ่งเนี่ยมันยังไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะผมคิดว่า skin ของโคนันสวยกว่านะ skill หนึ่งนะ นี่โอเคแล้วเรามาดู skill สองกัน skill สองนะผมโคตรชอบเลยนะทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่มีแบบว่า stand โผล่มาด้วยนะ เป็นไงฮะโอเคเรามาดูด้านนี้กันเป็นไง มองทันไหมทุกคน นี่โอเคเรามาดูใกล้ๆ นี่ เป็นไงฮะคุณผู้ชม skill สอง มีแบบว่า stand โผล่มาข้างหลังนะโคตรชอบนะ skill สองอ่ะ ผมชอบมากเลย โอเคเรามาดูเอฟเฟกต์ ulti กัน ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นไงโอ้โห อย่างสวย ผมชอบมากกว่าของโคนันอีกไงทุกคน นี่ และคือแบบ skin นี้มันถูกกว่าด้วยนะ ก็เป็น skin แบบสุ่มนั่นเองนะครับ ใช้ สองร้อยเก้าสิบแปด โทเค็นนั่นเองนะ โอเคเรามาดูเอฟเฟกต์ warp กันก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ฮะ ยังไง ปั๊มอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน นี่เป็นแบบว่าทำงานเกี่ยวกับอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสำนักพิมพ์อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน นี่เอฟเฟกต์โคตรสวยนะ skin นี้ ก็ใครที่อยากจะได้ skin ของซูเซ็กใต้เกี้ยวแล้วก็ลูแบร์เนี่ยก็มาสุ่มกันได้นะครับทุกคนระยะเวลาเนี่ยก็อยู่ถึง สามสิบสี่ วันเลยนะ โอ้โห ระยะเวลาเนี่ยคือแบบโคตรจะนานเลย ใครที่มีงบน้อยเนี่ยก็สามารถสุ่มวันละ ยี่สิบห้า โทเค็นแล้วก็เอาไปทุ่มมาสุดท้ายได้นะครับคุณผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยเลยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า